คือราคาป้ายตอนนี้อยู่ที่4บาท10สตางค์ก็จริงนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งที่ 22% เองนะครับได้3บาท62สตางค์นะครับ ก็คือว่า ราคาเนี่ยยังสูงยังไม่หลุด2บาทสักทีเลย ครับทุกคน ลักษณะหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 เดือนหรือ 7-8 เดือนหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะโครงสร้างหัวไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย หรือว่าเรายังขุดไม่ลึกพอ เนี่ยหัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โครงสร้างหัวไม่ได้ใหญ่มากเลย
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผม หลังจากฝนตกมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันนะครับทำให้ผมไม่มีเวลาออกพื้นที่ไปถ่ายทำมันสำปะหลัง พื้นที่อื่นเลยก็ได้แต่ถ่าย มันสำปะหลังโซนที่เดินทางเข้าง่ายเนาะ วันนี้สภาพอากาศจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยอำเภอเสิงสางนะครับก็ ฝนไม่ตกมา2วันแล้วครับ ทำให้ดินแห้ง ทางที่เข้าไร่ก็เข้าได้ง่ายๆเนาะทีนี้ผมก็เลยถือโอกาส ขับรถออกมาเพื่อจะมาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังว่าเขามีการ แก้ไข สถานการณ์ยังไงช่วงที่ฝนตกชุกแล้วมันสำปะหลังก็อยู่ในช่วงที่กำลังลงหัวเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาดู วิธีแก้ปัญหาของพี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อ ฝนตกชุกแล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่น้ำขังนานเขาจะแก้ปัญหาโดยการ นี่เลยครับด้านหลังผมคือ พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังเขาก็จะถอนออกเลยครับ ถอนออกเพื่อปลูกใหม่นะครับผมเพราะถ้าไม่ถอนออก ผลผลิตเสียแน่นอนครับเพราะทุกๆปีก็ เน่าแน่นอนโซนนี้เพราะว่าถ้าฝนตกต่อเนื่องจริงๆอ่ะ น้ำเขาจะ เหมือน เห็นหน้าดินแห้งๆอย่างเงี้ยข้างล่างเขาจะเหมือนจะเป็น ขี้โคลนอย่างเงี้ยครับเป็นโคลนอย่างเงี้ยครับผม ก็ทำให้มันสำปะหลังเกิดการ เน่าเสียเนาะไม่ได้ผลผลิต แต่ถ้าเกิดเราถอนออก โซนนี้ก็เป็นบริเวณหย่อมเล็กๆประมาณนี้ก็ประมาณ ผมว่าน่าจะได้1ตันตันกว่าๆอย่างนี้ประมาณนี้ ก็อาจจะได้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับก็1ตันก็ 3,000 กว่าบาทแล้วเนาะทุกวันนี้เพราะว่ามัน มันโซนนครราชสีมาเนี่ยอำเภอเสิงสางเนี่ย ซื้อสูงมากพอสมควรนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งที่ 22% เนี่ย ซื้อที่ 3.62 บาท เลยนะครับ คือราคาป้ายตอนนี้อยู่ที่4บาท10 สตางค์ก็จริงนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งที่ 22% เองนะครับได้3บาท62 สตางค์นะครับ ก็คือว่า ราคาเนี่ยยังสูงยังไม่หลุด2 บาทสักทีเลย เป็น พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังก็ เสียดายโอกาสเสียดายมันสำปะหลังเนาะถ้าเกิดฝนตกแช่นานๆอย่างเงี้ยเขาก็เก็บเกี่ยวครับ แล้วไถปลูกใหม่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะโตทันกันนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นมันซ่อมเนาะเขาเป็นมันถอนออกแล้วก็ไถแล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามาบำรุงดีๆเขาอาจจะโตทัน ต้นที่เขาเกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ระบบโครงสร้างหัวอาจจะโตไม่เท่ากัน แต่ก็ดีกว่าเราปล่อยให้มันเน่านะครับผมนี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าวิธีนี้ พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลัง อยากนำไปใช้ก็ ลองไป ทำตามดูนะครับผมก็ถอนออกเล็กๆน้อยๆไถแล้วก็ปลูกใหม่ครับเพื่อเอา พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เน่าอย่างเงี้ยเขาเป็นพื้นที่ราบลงมาอย่างนี้เนาะตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่าน้ำจะมาขัง ก็จะเกิดการเน่าไม่รีบถอนก็ เหมือนปล่อยให้มันเน่าทิ้งอย่างเงี้ยถ้าถอนเราก็ยังได้ตังค์ประมาณ 3,000 5,000 บาทอย่างนี้ก็ เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งครับที่เขากำลังจะถอนเหมือนกันครับเพราะว่าก็เสี่ยงกับการเน่าเหมือนกันครับไปดูกันครับ นี่นะครับคือลักษณะโครงสร้างต้นนะครับที่กำลัง จะขุดถอนนะครับ ก็มีลักษณะโครงสร้างต้นที่สมบูรณ์พอสมควรสมอายุถ้ามันอายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ ขุดหัวให้ดูสักหนึ่งเง่านะครับเพื่อเป็น ข้อมูลประกอบในคลิปนะครับว่าลักษณะมันตรง กับที่เรา พูดไว้หรือเปล่าว่ามันสำปะหลังอายุ 9 เดือนนะครับ ไปดูกันครับผม ขออนุญาต ขุดเง่านี้นะครับหนึ่งเง่านะครับเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบคลิปนะครับ โอ้ดินมีความร่วนมากเลยครับดินสวยมาก ลักษณะหัวไม่ค่อยดีนะครับทุกคน ลักษณะหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 เดือนหรือ 7-8 เดือนหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะโครงสร้างหัวไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย หรือว่าเรายังขุดไม่ลึกพอ เนี่ยหัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โครงสร้างหัวไม่ได้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน นี่ครับคือลักษณะ มันอายุประมาณ 7-8 เดือนหรือเปล่านี่แหละครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเนาะ เพราะเคยมาถ่ายไว้แล้วรอบหนึ่งตอนที่เขาปลูกช่วงนั้น ลักษณะหัว โครงสร้างหัวก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ดกเลย เพราะอาจจะเป็นปลูกช่วง หน้าแล้งแล้วก็ฝนทิ้งช่วงด้วย เพราะปีที่แล้วผมมาเอาท่อนพันธุ์นะครับ ต้นมันเขาจะสมบูรณ์มากเลย ปีนี้ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เขาอาจจะถอนแค่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงที่ว่า มันจะเน่าก่อนเนี่ย แล้วอีก ด้านบนเขาอาจจะรอถอนช่วงเดือน พฤศจิกาธันวาก็ได้ ก็ ถอนเอาตัง มาใช้ก่อนเนาะพื้นที่เล็กๆประมาณ1ไร่แล้วก็ขายต้นด้วย ต้นมันสำปะหลังก็ขายได้ หัวมันก็ยังราคาดีอย่างนี้ นี่แหละครับ ก็เป็น พื้นที่ที่ผมพาออกมาตรวจสำรวจนะครับ ว่าพื้นที่บางพื้นที่เขามีการแก้ไขปัญหาอย่างไรในช่วงหน้าฝนตก เขาจะรักษามันสำปะหลังส่วนมากไว้ได้ยังไง แล้วก็เขาจะมีการ แก้ปัญหามันสำปะหลังที่ถูกฝนตกใส่ต่อเนื่องยังไง วิธีแก้ปัญหาก็คือ พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ลุ่มก็คือถอนเลยนะครับ ถอนอย่าไปเสียดายนะครับผมถ้าเราไม่ถอน มันอาจจะเน่าก็ได้ เราอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลย ถ้าเรา ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ ก็พอปลูกใหม่ปุ๊บก็บำรุงให้ต้นที่เราปลูกใหม่เนี่ยโตทันกับ ต้นที่เพิ่งโตนะครับ แต่พื้นที่ของใครเป็นที่ลุ่มตรงกลางไร่อย่างเงี้ยมันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับผมก็ ปล่อยให้เน่าไปก่อนนะครับ ฝนดีเดือนเดียวจริงๆเดือนนี้ ตกแบบโอ้โหมันสำปะหลัง น้ำขังเต็มไร่อย่างเงี้ยก็มีนะครับ แล้วก็เขตพื้นที่จังหวัดอุดรไหมครับ ที่มีน้ำท่วมนะครับ เป็นเขตอำเภออะไรบ้างก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอุดรทุกคนนะครับ ที่ทำเกษตรด้วยหรือว่าดำรงชีวิตอยู่ในเขตพื้นที่นั้นนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจสู้ๆให้ผ่านอุทกภัย น้ำท่วมนี้ไปนะครับ ผมได้ข่าวว่า เกือบ 20 ปีแล้วหรือเปล่าว่าเพิ่งจะเคยท่วมเนี่ยผมก็ โอ้แอบตกใจเลยเพราะว่านครราชสีมาก็ตกต่อเนื่องก็จริงครับ แต่ น้ำก็ยัง เหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ครับ คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราช Channel ทำคลิปเกี่ยวกับมันสำปะหลังออกมาเรื่อยๆนะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ผมเองก็ ไม่ค่อยสบายนะครับผมที่มาทำคลิปนี้ก็ อยากจะอัพต่อเนื่องไม่อยากหายไปจากพี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวกับคำว่าสวัสดีครับ